สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิมาอ่ะ หานางหวานไปกินเนาะจ้ะเนาะ ก่อนสิมาเบิ่งคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อ่าอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้ะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของยายเนาะจ้ะเนาะ ขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะจ้ะเนาะบ่ว่าสิเป็นประเทศไทยยาย หรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ เอาจ้ามาเบิ่งกันจ้ะ นี่ก็ได้พอสมควรเนาะจ้ะเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เนาะจ้ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe อ่าอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ้ะเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะ ขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะจ้ะเนาะไม่ว่าสิเป็นประเทศไทยยาย หรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ อ่าให้อยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนนะจ้ะเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ร่ำร่ำรวยๆขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ